ไม่ต้องวิเคราะห์กันจัดมาให้แล้วครับห้าคู่เน้นๆใส่หนักๆเทหน้าตักในค่ำคืนนี้ครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถและเรานะครับจะไปนอนโรงแรมหรูเปิดพูลวิลล่าห้าดาวด้วยกันครับนะจัดมาให้ เอฟ ซี หน้าช่อง TikTok ครับเน้นๆหนักๆไปด้วยกันก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมในการฝากกดติดตามกดหัวใจบันทึกคลิปเพิ่มในการปลดและก็คอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับเพื่อนๆ พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วและได้ตามผมเองเนี่ยสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับขอหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยให้ Guneasport หน่อยละกันครับนะสองคู่แรกเนี่ยเราไปลุยที่สุดบอลนะครับยูโรป้าลีกได้เลยครับคู่แรกเป็นเฟเนบาเช่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับก็นั่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องวอเตอร์นะครับหรือว่าโจทย์ในวันนี้ในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ยเสมอตัวนะครับและมีการปรับไหลขึ้นนะครับนะให้เจ้าบ้านอย่างเฟเนบาเช่เองเนี่ย กดได้ลองปอนะครับและมีการปรับนะครับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยเสมอตัวได้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งวอเตอร์แบบนี้เองเนี่ยมันมีโอกาสออกได้ถึงสามหน้าครับและแมนยูเองเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผลงานในฟุตบอลถ้วยเองเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะและเกมเยือนพวกเขาเองเนี่ยหนักเสมอกับแพ้เป็นหลักแมนยูวันนี้ครับขาดตัวหลักครับอย่างบรูโน่เฟรนันเดสกัปตันทีมครับที่ติดโทษแบนไม่ได้ลงสนามในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่า หัวใจสำคัญของแมนยูเลยในการสร้างสรรค์เกมรุกครับวันนี้มองดูแล้วเรทแบบนี้วัดใจครับลองเจ้าบ้านอย่างเฟเนเบเช่ครับจะเปิดบ้านไม่แพ้แมนยูเป็นอย่างน้อยแน่นอนครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยก็ด้านเอแซดอักมานะครับสำหรับคู่นี้เองเนี่ยผมให้มองนะครับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ได้เลยครับแต่จะมองในเรื่องยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาเองเนี่ยสเปอร์นะครับถ้าพูดถึงเกมในบ้านในการผลิตสกอร์เนี่ยถือว่าสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับนะช่วงนี้เองเนี่ยสเปอร์อยู่ในช่วงความมั่นใจเนี่ยสูงมากๆครับมาเจออักมาเองเนี่ยของโรบินวานเบอร์ซี่นะครับที่ช่วงหลังที่ผ่านมาเองเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเลยคือต้องบอกว่าอักมาช่วงหลังเองเนี่ยแพ้มาสามเกมติดแล้วครับกระแสวันนี้ในการเปิดขึ้นมาเองเนี่ยโจทย์เนี่ยสเปอร์นะครับต้องมีสองประตูเป็นอย่างน้อยหนึ่งประตูไม่พอครับแต่วอเตอร์ในช่วงเวลาครึ่งแรกเองเนี่ยแม่งโคตรน่าไปเหลือเกินครับเพราะในครึ่งแรกในการปรับขึ้นเข้ามาเองเนี่ยเอียงสเปอร์อย่างเห็นชัดเจนเหลือเกินสเปอร์วันนี้มีโอกาส rotation นะครับแต่มาเจออักมาในสภาพความพร้อมแบบนี้เองเนี่ยผมมองว่าอักมาไม่น่ารอดครับสเปอร์วันนี้ก็นำทัพมาโดยครับพวกแวร์เนอร์ริชาร์ดิสันนะครับนะพวกเบนตาคูเบิร์กไวเองเนี่ยวันนี้ซอนเองเนี่ยอาจจะได้พักนะครับแต่ดูรวมๆแล้วนะครับนะคู่นี้เองเนี่ยบอลเนี่ยแม่งคนละเกรดเลยครับผมมองว่าสเปอร์วันนี้ครึ่งแรกหนึ่งประตูและจะเฉือนชนะในครึ่งแรกได้แน่นอนครับคู่ที่สองให้เน้นๆหนักๆที่สเปอร์ครึ่งแรกได้เลยครับส่วนคู่ที่สามและคู่ที่สี่คู่ที่ห้านะครับเราไปลุยที่สุดวันนะครับยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เลยครับคู่แรกเองเนี่ยเป็นพานาธิไนกอสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยก็ด้านเชลซีครับช่วงนี้เองเนี่ยเชลซีอาจจะโปรแกรมทีหน่อยนะครับวันนี้มาเจอพานาธิไนกอสเองเนี่ยเชลซีมีโอกาส rotation นะครับแต่ต้องบอกว่า ชุดบีของเชลซีเองเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับในเรื่องโจทย์เองเนี่ยในการเปิดขึ้นมาครับเชลซีเองเนี่ยมีหนึ่งประตูนะครับได้เฮครึ่งหนึ่งแต่ผมอยากให้ทุกคนเลือกเชียร์เชลซีเนี่ยในเรื่องกำแพงครับครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งได้เลยครับและต้องบอกว่าเชลซีช่วงเวลาที่ผ่านมาเองเนี่ยถ้านับในเรื่องฟุตบอลถ้วยเองเนี่ยในการผลิตสกอร์เนี่ยถือว่าสูงมากๆครับต่อให้เกมล่าสุดจะสะดุดแพ้นะครับลิเวอร์พูลมาก็ตามครับแต่ต้องบอกว่าเชลซีเองเนี่ยโอ้โหทรงบอลเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเหลือเกินครับผมมองว่าเชลซีวันนี้ต่อให้รับบทเป็นเกมเยือนครับเจอพนาทีไงกอสเองเนี่ยที่ผลงานช่วงหลังเองเนี่ยไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้เองเนี่ยพนาเองเนี่ยบอลมาแลดู drop ๆหน่อยเนาะมองเชลซีครับในเรื่องกำแพงครึ่งช่วงโตควบหนึ่งได้เลยครับและคู่ที่สี่เองเนี่ยเป็นเซนต์ กัลเลนนะครับเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยพวกนั้นฟิออเรนติน่าครับฟิออเนี่ยบอลถ้วยปีนี้แลดู drop ๆนะครับรับงานค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับนะโจทย์วันนี้เองเนี่ยฟิออนะครับเนี่ยในการเปิดขึ้นมาครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งและมีการปรับนะครับให้เจ้าบ้านอย่างเซนต์ กัลเลนเองเนี่ยลองได้ เกือบหนึ่งช่วงตัวไปแล้วครับปกติเองเนี่ยถ้าเจอวอเตอร์แบบนี้เองครับนะฟิออเนี่ยมักจะเฉือนได้ค่อนข้างที่จะบ่อยครับและต้องบอกว่าฟิออบอลถ้วยครับทุกคนรู้อยู่แล้วบอลถ้วยฟิออแม่งเล่นโคตรดีครับต่อช่วงหลังผลงานมันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่เชื่อได้เลยว่าวอเตอร์แบบนี้ฟิออผ่านแน่นอนครับก็จบกันไปนะครับห้าคู่เน้นๆใส่หนักๆเทนตักในค่ำคืนนี้ครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าคู่ที่ห้าทำไมผมไม่วิเคราะห์ให้ครับใครอยากรู้ว่าคู่ที่ห้าผมไปในทิศทางใดครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ละกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่าบอลยูฟ่าเนี่ยมันทางของผมชัดๆเลยครับนะทั้งยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเองเนี่ยใครที่ได้ตามเองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันครับดูผลงานหน้าช่องกันละกันนะครับในค่ำคืนก่อนหน้านั้นลงไว้ให้ห้าคู่เนี่ยหลุดแค่ตัวเดียวนะครับนะส่วนเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ที่อยู่ในหมู่บ้านผมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวเทหน้าตักอัลบั้มสามนะครับกี่วันไปแล้วครับแปดวันติดติดไปแล้วใครที่อยู่ในหมู่บ้านเองเนี่ยสดชื่นไหมเต็มเครื่องไหมครับผมขอหนึ่งคอมเมนต์เนี่ย